โชว์หวาน ใหม่ ดาวิกา ลงรูป เต๋อ ฉันทวิชช์ โผล่จีบกลางคอมเมนต์ ขยันเติมความหวานกันจริงๆ กับคู่สาวใหม่ ดาวิกา กับหวานใจเต๋อ ฉันทวิชช์ ที่มักจะมีโมเมนต์สวีทออกมาอวดแฟนๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นบุกไปหาถึงกองถ่าย หรือควงแขนกันดินเนอร์สุดหรูในวันครบรอบ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมักจะโผล่มาคอมเมนต์แซวกันใต้รูปอยู่เป็นประจำ จนทำเอาชาวเน็ตแทบจะสำลักความหวานกันในทันที ล่าสุดสาวใหม่ก็ได้ลงรูปอวดความสวยกันไปในไอจี พร้อมขอความช่วยเหลือจากชาวเน็ตให้ช่วยเลือกรูปหน่อย เพราะเธอเลือกไม่ได้จริงๆ โดยโพสต์ว่า รูปไหนดีช่วยดาวิเลือกหน่อยนะ แต่งานนี้หนุ่มเต๋อดันขอโผล่มาหยอดหวานใส่แฟนสาวเสียหน่อย มาคอมเมนต์ตอบกลับว่า สวยหมดทุกรูปเลือกไม่ได้ค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่แซวกันยกใหญ่ แหมก็รู้นะจ๊ะว่าแฟนสวย แต่จำเป็นต้องมาจีบกันถึงในขนาดนี้เลยรึเปล่าหนุ่มเต๋อ